ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีหำนำโชคนะคะ มื้อนี้นะคะ ช่องอีหำนำโชคสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม ตัวเลขดีๆเด็ดๆนะคะ จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องอีหำนำโชคในเด้อค่ะ เพื่อสิได้เป็นขวัญกำลังใจในการที่สิหาตัวเลข ความน่าจะเป็นของตัวเลขแล้วก็ความมีโชคมีชัย มาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ เอ่อ แอดสิพาไปเบิ่ง เลขผีบอกนะคะ เลขผีบอก จากหลวงปู่สี่ศูนย์ เลขผีบอกงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิเป็นจั่งใดนั่น ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามชม จาก ช่องอีหำนำโชคเลยนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องเล่าเป็นความฝัน เป็นเรื่องที่บ่น่าเป็นไปได้ แต่ว่าก็เป็นไปแล้วนะคะ ก็อยากให้พี่น้องเฮามาติดตามว่าผีคือบอกเลขได้นะคะ บอกจั่งใดนะคะ บัดค่าเฮามีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเลยค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยเลขผีบอกนะคะ
มันพ่อพ่อพ่อผู้เดียวพ่อน้องชายตายสามสิบสี่สิบปีแล้ว ใช่ตายไปตามเรื่อง เขาถามแล้วเรา เมื่อถามไปแล้ว อันนี้พระเจ้าก็เลยโชว์กัน เด็กกับแม่แข็งเองนะที่เขาเจ้าโชว์กัน
ค่ะ
ถามกันไป
ค่ะ ค่ะ
ถามถามไปมา
อันนี้เป็นเลขผีบอกนะคะท่านผู้ชม
ไปอยู่เป็น ก็ได้ตัวรับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะคะ
ถามผู้อ้ายผู้ที่ตายยังไง
ค่ะ
ก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ฮู้จักเพิ่นบ่ได้เลขนะเพิ่นไปแต่ว่าถูกจับ ครับ บ่ฮู้จักกันบ่ฮู้จักได้ได้บ่ได้เลข บัดนี้ผู้น้องชายเนี่ยว่า บอกเลขแม่นแม่น ผู้น้องชายก็ได้เลขแต่เราไม่ได้ว่าเราได้ว่า
หลวงปู่เล่าความฝันนะคะนี่
โอ้ กับให้น้องชาย มาเอาก่อนมาสั่ง มันได้ได้จังหน่อย แต่ก็เรียกว่า บ่ได้เฮ็ดตัวดีกับตัวดีเพราะบ่ได้ฝากแม่ฝากพ่อไม่ว่าสิ
ค่ะ
ถามก็อย่าง บัดนี้ เอากระดาษมามาทำก็ได้ว่าโอ้ยกระดาษมันต้องวิ่งแล้วกูได้สิเป็นบ้าถือกระดาษมานำเลย ก็ยังไม่ได้ไปยก ยกเงินให้ผมเสียข้างๆก็ได้
ค่ะค่ะ
ที่เจ้า ค่าอยู่เราเอาเช็คคู่เงินเป็นอย่างแรกเพราะเขาจะไปโคตรไปบ้านเขา จับต้องขายห้างนะ
อืม
เพื่อให้เราเป็นอะไรก็ได้ ตัวเลขก็บ่งามบ่งามหรอก แต่ว่ามัน พูดเป็น
อืม
ห้าเก้าสอง
อืมนี่นะคะ
ผู้ผู้ผู้น้องชายหลานมัน
บ่น่าเชื่อนะคะท่านผู้ชมว่าเลขผีบอก
คือว่า
อ๋อคนบ้านเฮานี่แม่นบ่ค่ะ อืม
ตอนนี้เราเสียไปแต่ว่าแต่ว่ามันรุดไปนะก็เลยเป็นเสียงแย่งไปเรื่อยๆนะมีแต่คนตายก็แบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าก็จะบอกว่า ไม่มีการค้าไม่มีการขายไม่มีการใช้แสหน้า
ค่ะ
ที่ไม่เข้าแต่ว่าก็
อ๋อ
เรียกว่า เอาลวดนะครับ คือคู่งวดนะครับเพราะว่า มันจะเกิด
แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เขาเพราะว่า
จ้ะ อ๋อ
ผู้ผู้ไอ้ผู้ที่
ผีการันตีว่าถูกทุกงวดนะคะ
เราเราเราพิจารณาเอาเข้ามาที่หลอก
อืม
แต่ว่าเขาจะถ้ามันเสียก็จะเป็นหลอกแม่
ค่ะค่ะ
ไปบางลูกสองเสียแล้วแม่
อื
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นที่ต้องว่า
ม
แต่ว่าช่วงนั้น ก็จะเป็นมือ มือรถรถสุกห่างมากของเก่าเลย
ค่ะค่ะ
มือรถสุกห่างเก่ามากแต่ที่กระโลก กระโลกนิดหน่อย
ค่ะ
นิดหน่อยแต่มันเป็นยังไงไม่เห็นแต่นี่ให้มันแนวอะไรบอกมันแนว เราจะได้ทำไม่ดีกัน บอกคุณสวดสวดกุศลก็ว่าจบกับลูก มาเลขสักกันไม่จ่าไปเลย
อืม
จาวัตสังฆาราช สังขารมันควรมันยังไม่เลย
ค่ะ
ได้เขียนให้ได้แล้ว ว่าให้มันว่า เราจะแบบนี้ ไม่มือแต่ว่าตายมันยกมือที่แรกเลย ยกมือหนึ่งหนึ่งยกมันยกขึ้นครั้งหนึ่งห้าครั้งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
อืม
เนี่ยนั่นก็จะบอกว่าปากตายแล้วปากก็ได้แต่ว่ามันยกมืออยู่แต่แม่
อืม
แต่ก็จะบอกว่าอันนี้ก็คือรอดแค่แถวไป
อืม
ไม่เหมือนเพื่อนกับทางไม่
นี่นะคะเป็นความฝันครั้งที่สองของหลวงปู่ ที่ฝันแบบเดียวกันอยู่หม่องเดียวกัน ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเลยนะคะเด้อ
แม่ ลงลงอยู่สภาพเก่า
คลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภ
แต่ว่าเพิ่นก็หวงว่ามันเก่าแต่ว่าเพิ่นก็หลายเสียง
มีหมานทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เสียงหัวแต่มันก็เจ้าเฮ็ดเสียงภาพ
ช่องอีหำนำโชคด้วยนะคะ
ว่า
ขอขอบพระคุณหลายๆ
มันพวก
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีเป็นสุขเด้อค่ะเด้อ
อ้ายนี่ละพาน้องน้องชายมาน้องชายบ่เป็น
สวัสดีค่ะ
อ้ายอาศัยกับที่ อ้าย
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ